คลิปในวันนี้เดี๋ยวเราไป AFK RAIDS กันครับ เนื่องจากว่าเพื่อนของผมเนี่ยบอกว่า AFK RAIDS แล้วได้ของแบบครบครันสุดๆ เดี๋ยววันนี้ไป AFK กันครับ
Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ
ZNOOZE ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Ranger X กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็อยู่กับ cosmetic ใหญ่โตโหรานอะไรขนาดนี้ มันน่าจะจริงๆในเรื่องเนี่ยมันก็ใหญ่จริงขนาดนี้แหละนะ แต่ว่าในนี้คือแบบโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับ ดูดิ ดูดิ มองได้ไปถึงข้างในเลยนะครับ แปลกๆนะ โอเค คือ ผมก็เพิ่ง EVO อุระไคมานั่นเองนะครับ เพราะว่ายังทำ quest ไอเซนไม่เสร็จเลย ผมแบบ เหมือนมันยังต้องปั้นทีมนู่นนี่นั่นอยู่นะ คือจริงๆแล้ว Anime Ranger เนี่ยมันเป็นเกมที่ AFK ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็ยังต้องปั้นนู่นปั้นนี่อยู่ เพราะว่ามันจะมีตัวละครสำหรับคอนเทนต์นั้นๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นตัวละครอย่าง กิวทาโร่ที่ผมบอกว่าผมต้องปั้นเนี่ย ผมก็ยังไม่มีเลเวลให้เขาเยอะมาก แล้วก็ยังไม่มี trait ดีๆอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องหา trait reroll เยอะๆเหมือนกัน คลิปวันนี้ผมก็เลยจะไปลอง AFK raid ดูนะครับ เพราะว่า raid เนี่ยมันการันตีแบบลงปุ๊บได้เลย ไม่ต้องเอาของมาแลกอะไรอย่างนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยเห็นไหมว่า Boss Rush เนี่ยผมเล่นไปถึง 47 ตาแล้วจะครบ 50 ตาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่ drop ชินออกมานะ จริงๆถ้าผม เอาไปแลกเลยอ่ะก็คือเล่นแล้วเอาไปแลกเลยอะครับเนี่ยเอาไปแลกตรงนี้เลยเนี่ยแลกชิน reverse มาเลยเนี่ยก็จะได้มาเป็น ไอเซนนะ ก็ เดี๋ยวไป AFK raid ดีกว่านะครับ วันนี้คือเห็นเกมมันเป็นอย่างเงี้ยคอนเทนต์มันก็เยอะมากเนาะแล้วมันก็มีให้เลือกนู่นเลือกนี่เลือกนั่นแบบคืนแบบวันนึงอ่ะมันคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะ AFK ส่วนไหนหรือลงตรงส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวไปดูกันใน raid อุ๊ยโอ้โห2 ล้านเลยเหรอ2 ล้านเลยเหรอพี่โอ้โหอย่างแพงของชิ้นนี้นะครับเฮ้ยเวก้าพังซื้อไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในหน้ามูมูดีกว่านะครับ เอาละครับ ก็มาอยู่กันในหน้ามูมูเพลเยอร์12 กันเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเราไปลงไปเล่นกันเลยแล้วกันนะสำหรับการ AFK raid นะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะ AFK เป็นแล้วแหละ แต่ผมก็มาทำรายวันอะไรของผมนั่นแหละครับ คือเกมนี้ก็เน้นไปที่ AFK อย่างเดียวเลย แต่ว่าสุดท้ายคือการจัดทีมก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะ ตั้งแต่เล่นมาอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้าจัดทีมไม่ดี AFK มันก็ไม่ผ่านเหมือนกัน มันเป็นเหมือนการตั้ง AFK เพื่อลุ้นว่าเราจะแบบตั้งให้ผ่านหรือไม่ผ่านอะไรอย่างนี้ เพราะว่า มันก็มีช่วงที่ผมแบบเผลอแบบคิดว่าตั้งเสร็จแล้ว แล้วก็ตั้งไว้ทั้งคืนทั้งคืนคือไม่ผ่านเลย ก็คือยุ่งเลยทีนี้นะครับ โอเคก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ รู้สึกว่าโมเดลมันจะใหญ่หน้ามันจะหายเกินไปนะ ผมขอเป็นโมเดลแบบสบายๆแบบสวยๆเล็กๆดีกว่านะครับ อันนี้มีแอดมินให้ผมมานะครับ เป็นช่วงที่ผมเข้ามาเล่นไม่ทันนะครับ Easter egg อะไรอย่างนี้ ก็คือสวยมากๆสำหรับ cosmetic ของน้องกระต่ายนะ โอเคเดี๋ยวเราไป AFK กัน ระบบกด play นี่มันรวดเร็วแบบสบายจริงๆครับ กดปุ๊บมันเข้าปั๊บ กดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเข้าปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ สำหรับการ AFK ใน raid เนี่ย ตัวละครที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็น กิวทาโร่ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันทำให้จบด่านได้ไวขึ้น ไม่เกินแบบ 30 วิ 40 วิอะไรอย่างนี้เลยนะครับสำหรับกิวทาโร่ตัวมันเก่งกับบอสมากๆ คือมันเป็นตัวฆ่าบอสโดยแท้จริง แล้วสาเหตุที่ต้องลง raid เนี่ย เห็นเพื่อนผมเขาบอกว่าอย่างนี้นะ ซึ่งถ้าใครมีแนวทางที่ดีกว่าสามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแนวทางไหนมันดีที่สุดกับการปล่อย AFK คืนหนึ่งให้ได้คุ้มๆอะไรเงี้ยนะปัจจุบันนะครับ เพราะใน raid เนี่ยมันจะได้ตัวละครอย่าง Funny President มาด้วย ได้นิ้วด้วยครับ แล้วก็ได้ของ XP ได้ Trade Reroll ได้ Perfect Stat แล้วก็ Stat Key แล้วก็ได้ Blitz Token ไปแลกของอีก ผมเลยมองว่าก็แบบที่เพื่อนผมบอกมันก็ make sense นะ อย่าลืมมาซื้อตั๋วที่ raid shop ก่อนด้วยนะครับ น่าจะใช้เพชรซื้อ ผมซื้อเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ raid ticket ตรงนี้เลยนะ อย่าลืมซื้อนะครับผมไม่งั้นคือ ทั้งคืนอาจจะเล่นได้แค่ตาถึง 2 ตาเท่านั้นนะ ผมก็ซื้อไปแล้วครับสำหรับ raid ticket 250ใบยาวๆนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปไอ้นี่กันครับ แล้ววิธีการ AFK ของผมก็คือผมจะเข้าด่านไปก่อน แล้วค่อยสลับหน้าออกไปแล้วกดโปรแกรม auto click ออกมา เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย คือที่ผมลองมาโดยตลอดเนี่ย ถ้าแบบทุกคนใช้คอมพิวเตอร์เหมือนผมนะอาจจะมีปัญหาเหมือนผมก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ดีครับ แต่ปัญหาของผมก็คือแบบผมต้องเข้าไปเปิดหน้า auto click ตอนที่เข้าด่านไปแล้ว แบบนี้ครับ เข้าด่านไปแล้วผมถึงจะออกไปได้นี่ พอเกมมันเริ่มปุ๊บเนี่ย ผมค่อยออกไปเลือกเป็น auto click ตรงนี้ เนี่ย เห็นไหม แล้วค่อยไปเปิดครับ นี่ไปเปิด ปุ๊บ อย่างนี้เลยครับ นี่ แล้วกลับมามันจะไม่หลุด อันนี้คือวิธีของผมนะ คือเพื่อนๆมีวิธีอื่นก็บอกได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีของผม เพราะว่าตอนที่ผมลองไป เข้าก่อนเนี่ย มันจะหลุดหนึ่งหรือ เข้าไปแล้วแล้วอยู่ในหน้าโหลดด่านแล้วผมออกไปกด auto click ก่อนมันก็หลุดมันต้องแบบรอทุกอย่างโหลดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยออกไปเลือก auto clicker แล้วค่อยไป activate โปรแกรมมันออกมานะครับแล้วก็จะเลือกเล่นซ้ำแค่ตรงนี้แค่นี้เลยง่ายๆคือ raid เนี่ย AFK ง่ายสุดๆแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นด่านล่าสุดอย่าง Boss Rush เนี่ยมันก็จะมีที่ผมตั้งเอาไว้นะครับซึ่งผมว่าหลายๆคนก็คงจะ เดี๋ยวคูณ 3 ไปเลย หลายๆคนก็คงจะมีวิธีตั้งแล้วแหละ ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็จัดทีมตั้งลง Boss Rush ได้แบบ ชิวๆเลยนะ ตอนนี้ทีมผมก็ยังไม่ได้ดีพร้อมนะ เพราะว่าจริงๆ ด่านนี้มันก็signature ก็มีแค่นี้แหละครับ กิวทาโร่ตัวแบกที่เหลือเอาไปแทงเอาไปช่วยตีเอาไปช่วยแบบ เอาไว้แบบเคลียร์บอสอะไรอย่างนี้ มาดูกันครับว่าตานี้ผมจะจบที่กี่นาทีนะครับ เห็นเพื่อนผมบอกว่า Duplicator ก็คือแบบไอหัวใจให้กิวทาโร่ดีที่สุด ไม่รู้จริงหรือเปล่า หรือ buff 0.1 ดีกว่า แต่เห็นบอกว่ากิวทาโร่ถ้ามันมีโอกาสในการ stack buff เลือดเยอะกว่าอะไรเงี้ยมันน่าจะดีกว่า เลยกลายเป็นว่าตัวที่มัน ออกมา 2 ตัวดีกว่า เห็นไหมอ่ะจบแล้วครับ ปุ๊บ stat key เห็นไหม perfect stat key trade reroll คูณ 3 อะไรเงี้ยได้แบบตาละคูณ3อะไรเงี้ยได้เยอะมากๆนะอ่ะแล้วผมก็ตั้งไว้ตรงนี้เหมือนเดิม ประมาณของผมประมาณ2นาที11นะครับ ซึ่งจริงๆ มันน่าจะมีตัวอื่นด้วยซ้ำนะที่จบด่านได้เร็วกว่านี้ แต่ผมแบบเอาประมาณนี้แหละ เพราะว่าทีมผมยังไม่ได้พร้อมมากอะเล่นมาสักพักผมยังเวลแค่ 48 อยู่เลย คนที่เล่นมาตั้งแต่patch แรกๆอะไรเงี้ยก็เวล100กว่ากันหมดแล้วอะไรอย่างงี้ ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ช่วงนี้ผมก็ดำดิ่งกับการเล่น Anime Ranger X ด้วยการแบบ AFK จัดทีมปั้นนู่นปั้นนี่อะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆครับสำหรับเกมเกมอื่นก็ยังไม่ได้ไปเล่นสักเท่าไหร่ ใครสงสัยอะไรก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย